คุณจะเชื่อไหมว่าผมสามารถซื้อ iPad Gen สิบเอ็ด ในราคา เก้าพัน นิดๆ Poco เอฟ เจ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน ตอนนี้เหลือเพียงแค่ หมื่น นิดๆ เท่านั้นจาก หมื่นสี่พัน อ่ะ หรือแม้แต่ Honor สี่ร้อย ครับ จาก หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ลดไปเลย สองพัน ง่ายๆ อย่างนี้เลย แล้วขั้นตอนคือง่ายสุดๆเลยนะครับ ใครที่กำลังเล็งว่าจะซื้อรุ่นไหนเข้าไป search ได้ที่ YouTube ก็ได้เลยนะ แล้วก็เข้าไปที่ช่องทางของ ZZT I ZIXZESTER เท่านั้น แล้วไปเลือกสินค้าตะกร้าที่ขึ้นบนวิดีโอเท่านั้นนะครับ เมื่อกดเลือกดูแล้วแล้วมีสินค้าที่คุณอยากจะซื้อเนี่ยกดเข้าไปเรียบร้อยจะขึ้นโค้ดส่วนลดทันทีเลย สองพัน บาทนะครับแล้วก็จ่ายตังค์ให้เรียบร้อยและทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับว่า Shopee มีผ่อนมีจ่ายผ่านบัตรเครดิตมีทุกอย่างเลย ดังนั้นก็สามารถเลือกจ่ายได้ตามที่คุณต้องการได้เลย แต่ไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่หาไม่เจอนะครับเพราะเราทำโพสต์รวบรวมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนไปตามที่โพสต์นี้ได้เลยเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้เช่นกัน ภายในโพสต์นี้นะครับจะมีทุกรุ่นที่กำลังลดราคา สองพัน บาทนะครับเข้าไปในนี้แล้วคุณจะได้โค้ดส่วนลด สองพัน บาทไปเลยทันทีครับถามว่าทำไมต้องกดผ่าน ZIXZESTER ครับค่อนข้างเชื่อถือได้แน่นอนเพราะเราทำรีวิวเกือบทุกรุ่นเลยนะครับที่คุณกำลังเล็งๆว่าจะซื้อกันอยู่แต่ถ้าหากไม่เจออีกนะทักเข้าไปที่เพจของ ZZT I ZIXZESTER เดี๋ยวแอดมินช่วยเหลือเต็มที่ครับอยากกระซิบว่าแอดแฟมเนี่ยได้ iPad Gen สิบเอ็ด ในราคา เก้าพัน นิดๆราคาดีมากนะครับบอกเลยว่าลด สองพัน เนี่ยลดจริงของจริง และถ้าได้ส่วนลดแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโปรเด็ดๆโปรดีๆรวมถึงสินค้าดีๆมาแนะนำแบบนี้อีกไม่ต้องห่วงครับถ้ามันหมดเขตเดี๋ยวแอดมินจะมีแจ้งไว้นะครับมันมีโปรแบบนี้มาเรื่อยๆแน่นอนครับคลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอเดียวน่าจะอยู่ให้ทุกคนได้เข้าใจวิธีการทำงานแบบคร่าวๆไปเรื่อยๆแน่นอนทั้งนี้ครับถ้าใครสนใจรุ่นไหนก็ตามเนี่ยแล้วจะรอโค้ดส่วนลดตรงนี้นะครับกดเข้าไปเช็คดูกันก่อนได้เช่นกันในทุกรุ่นที่ขึ้นบนวิดีโอของ ZZT I ZIXZESTER เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ